สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มที่ แปด จะมานำเสนอเรื่องเซ็นเซอร์กันขโมยค่ะ ดิฉันนางสาวกันพิชานวายโยเลขที่ สิบเจ็ด ค่ะ
ดิฉันนางสาวสุทัศตา พุทธิพงษ์เลขที่สิบหกค่ะ
ดิฉันนางสาวสุภัสสุตา เรืองศรีเลขที่ยี่สิบค่ะ
ที่มาและความสำคัญของปัญหา ในปัจจุบันความปลอดภัยของอาคารที่อยู่อาศัยมีความสำคัญอย่างมาก เพราะมีปัญหาการโจรกรรมเกิดขึ้นบ่อยครั้ง จึงมีการนำเทคโนโลยีต่างๆ มาใช้เพื่อช่วยในการรักษาความปลอดภัย เช่น การติดตั้งกล้องวงจรปิด และการติดตั้งระบบเตือนภัย ดังนั้น การออกแบบระบบและอุปกรณ์เพื่อแจ้งเตือนด้านความปลอดภัยจะเป็นประโยชน์ต่อสังคมในปัจจุบันได้เป็นอย่างดี จึงทำให้เกิดแนวคิดร่วมกันในการนำเทคโนโลยีของเซ็นเซอร์ที่เป็นสวิตช์แม่เหล็ก ใช้ในการตรวจสอบการล็อกประตู หน้าต่าง และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มาประยุกต์ใช้ร่วมกันเพื่อสร้างระบบแจ้งเตือนภัยภายในบ้านและอาคารต่างๆ ค่ะ
อุปกรณ์นะคะก็จะมีแม่เหล็กประตูหน้าต่าง โมดูลเสียง buzzer Arduino ยู เอ็น โอ Breadboard แล้วก็สายไฟ jumper คู่ๆค่ะ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างการต่อนะคะ หลักการทำงาน การทำโครงงานนี้จะต้องศึกษาการทำงานของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ให้เข้าใจอย่างละเอียด ก่อนที่จะประกอบส่วนต่างๆ เข้าด้วยกัน อุปกรณ์ที่สำคัญของโครงงานคือเซ็นเซอร์ที่เป็นสวิตช์แม่เหล็ก ใช้ในการตรวจสอบการล็อกประตูหน้าต่าง และประยุกต์ใช้งานอื่นๆได้อีกมากมาย โมดูลจะส่งสัญญาณดิจิตอลมาให้เรา ถ้ามีแม่เหล็กติดกันจะส่งสัญญาณ low ครบวงจร ถ้าหลุดออกจากกันจะส่งสัญญาณ high ไม่ครบวงจรค่ะ
แนวทางการพัฒนาต่อนะคะ พัฒนาให้สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้ เมื่อได้รับสัญญาณการขโมยหากไม่ได้อยู่บ้านค่ะ ก็สามารถส่งสัญญาณไปทางสมาร์ทโฟนได้ค่ะ อันนี้จะเป็นโค้ดที่ใช้ในการเขียนนะคะ ที่เห็นไปนะคะ เมื่อเราเอาแม่เหล็กออกจากกันก็จะทำให้เกิดเสียงค่ะ และเมื่อเราเอาแม่เหล็กเข้าหากันก็จะทำให้ไม่เกิดเสียงค่ะ แล้วก็จะขึ้น ถ้าสมมุตินำออกจากกัน Turn buzzer ก็จะขึ้น off กับ on สลับกันไปมาค่ะ ถ้าไม่ได้ถ้านำชิดกันก็จะขึ้นแต่ off ค่ะ ขอจบการนำเสนอแค่นี้ค่ะ
อืม
ขอบคุณค่ะ
โอเค